สวัสดีคนเลยนะครับนะตอนนี้เวลาก็ 1 ทุ่ม โอ้เก็บของมาละ
ขายเบิร์แต่6:50
ขายไปแต่6 โมงมานะ โอ้ขายดีอะ เดี๋ยวล่างมันก่อนก็ได้แล้วแมวจอดนอกกัน
แม่ยังบ่ทันมาแม่เขาแล้วบ่เพิ่งนึ่งข้าวเพิ่งหุงข้าวขึ้นอีกหม้อใหญ่หนึ่ง
ถอนระเบิดอยู่
เออ เพิ่งหุงข้าวขึ้นอีกหม้อใหญ่หนึ่ง
สาขา หมดแล้ว
เอาหนังไก่ไปขายพ่อ
ก็เหลือล่างอย่างเดียว เนี่ยพ่อกำลังเก็บของนะทุกคนนะ ทำไมอาบน้ำยังเนี่ย
ยังเลยยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อ้าวเมื่อเช้าไม่อาบน้ำเลยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้
สกปรกได้ใจ
พี่เบียร์ว่าอายุเหม็นอะไรเนี่ย
ฮะ
เหม็นหนูนี่เอง หนูไม่อาบน้ำ แมวใครเนี่ย ทำไม แมวใครเนี่ย ตัวขาวๆอย่างแมวใครเนี่ย
อ๋อ เจ้าหลินเหรอ แมวตัวเองนี่แหละ
เหรอมันมาจากไหนเนี่ย นี่มันหน้ามันสีขาวเนี่ย
แล้วดูหัวมันด้วย
หนูเอาไปเลี้ยงเหรอ
แล้วดูตัวมันด้วย <laughs> สี ดูสีของมันตอนมันเจอเพื่อนแล้ว นิสัยของมันเปลี่ยนไป
อ้าว
รู้ไหมมันฆ่าหนูไปกี่ตัวแล้วฆ่าหนูไป2 ตัวแล้วเนี่ย
ตัวเล็กๆเองนะฆ่าหนูได้นะ
เออ
เหรอ
ก็เห็นอ่ะมันมีหนูตายคลอกๆอยู่อ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
มีหนูตายจะ2 ตัวอยู่นะ
อยู่นาน่ะ หนูตัวใหญ่ไหมหนูน่ะ
หนูอ่ะตัวเล็กตัวเล็กมีตัวเล็กเท่านี้แล้วก็ตัวใหญ่เท่านี้
ตัวเจ้าตัวนี้จัดการ
ตัวเนี้ยมันกัดหางขาดเลยตัวเล็ก
เหรอกัดหนูอะนะ
เออเก่งมากตัวเท่านี้เก่งเรื่องไล่หนูมากเลยเอาน้อง
ตัวเล็กๆเนี่ยนะ
เออ
แมนอยู่บ่แมนกี่ตัวบ่
พูดจ้าสิ
แม่นกี่ตัวบ่ฮะ
จริง
แต่แขวมันบ่มีหอยแขว
เด้ดู
โอ้ยฟันเล็กๆเอง
แหลมจะตายเล็กแต่แหลมมากเลยนะมันกัดนิ้วหนูเจ็บมาก ตัวเตี้ยนี่กัดเจ็บมากเลยนะ
ได้ปั่นไหมจักรยานน่ะ
ปั่นอยู่ พาน้องไปปั่นด้วยดิ
เอาน้องกลับไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่อ่ะโอ้ยน้องข้าหนูไปหลายตัว โหดมาก
เอา มันไปไหนเนี่ยเอาน้องไปเดินได้ไหมเนี่ย
ดูท้องน้องด้วยนะ
ไหน
อ้วนมากน้องกินเยอะมาก
ไหน
เนี่ยดูพุงน้องอ้วนกว่าพี่เบียร์อีก
เนี่ย
เนี่ยอ้วนมากเลย
อ้วนมาก
แล้วดูพี่เบียร์ พี่เบียร์กับน้องเนี่ยเข้ากันมากเลย
นะ
เนี่ย หนูเรียกว่าซาลาเปาเนี่ย มองไกลๆเรียกว่าซาลาเปา
อะไรซาลาเปานะ
น้องเนี่ยแหละเหมือนซาลาเปาเลยตอนนอนเนี่ยนอนอย่างเงี้ยแล้วมองไกลๆเอ้าซาลาเปา มองใกล้ๆเอ้าแมว น้องนี่เหมือนกับซาลาเปาพี่เลย โอ้ ไอเดีย โอ้โห เอาเดินตามตลอดนะงั้นไม่ได้เลยนะ นี่
นี่ครับก็เก็บร้านมาแล้วก็เตรียมล้างของนะครับทุกคนนะ โอเคคลิปนี้นะครับทุกคนก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยกันนะครับ